ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่าน นะอาการของการติดโควิดนะหลังจากตรวจพบวันแรก นะเมื่อคืนก็ไปโรงพยาบาลแบบกระทันหัน นะต้องขอบใจ อนุโมทนากับ นายโยมฟักนะผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่ขับรถไปส่ง นะเมื่อคืนอาการล่าสุด อาการเริ่มแรกที่รู้สึกว่า มันไม่ไหวนะหลังจากนั้นมา2 วันแล้วก็คือเอ๊ะทำไมมันจุกเสียดกลางอกนะมันเหมือนกับที่เราเป็น กรดไหลย้อน แต่มันไม่ร้อน กรดไหลย้อนมันจะร้อน อ๋อเพิ่งรู้เองว่านะเพิ่งจะรู้ว่าโควิดเนี่ยมันเป็นแบบนี้เอง นะแต่หมอเขาบอกว่าไม่ต้องห่วงครับท่านเดี๋ยวก็ได้เป็นกันทุกคนแหละ นะโควิดเดี๋ยวได้เป็นกันทุกคน แต่ของอาตมาก็ นะลงปอดไปบางส่วน แสดงว่าต้องติดมาหลายวัน ติดมาหลายวันแต่ไม่รู้ตัว เนี่ยตอนนี้ก็เมื่อคืนก็นอนหลับไปนิดเดียว นะจำวัดหลับไปหน่อย เพราะว่า มันจุกตรงหน้าอก นะแต่ก็ไม่ถึงกับขนาดว่าจะหายใจไม่ออกแต่มันก็ทำให้เราต้องกลิ้งไปกลิ้งมาหาตำแหน่งให้มันหายใจสะดวกที่สุดนะ แต่หมอก็ให้กลับวัดนะหมอบอกว่าโรงพยาบาลไม่มีห้องเลยห้องเต็มหมด จริงๆก็จะไปโรงพยาบาลอื่นก็ได้แต่ว่า ไม่เป็นไร วัดแล้วกัน ก็เลยตั้งชื่อเอง นะตั้งชื่อเองว่าเป็น Temple Isolation นะ Temple วัด Isolation นะ อย่างโยมก็เป็น Home Isolation นะของพระก็เป็น Temple Isolation กุฏิ Isolation นะ ก็มาดูแลตัวเองนะก็ดีเหมือนกันได้พัก นะได้พักสัก10 วันก็ยังดี แต่พักแบบนี้มันก็เหนื่อยหน่อย นะโยมเนาะไม่ต้องห่วงนะอาตมาสบายดี เดี๋ยวเรา สวดมนต์กันนิดหน่อยก็แล้วกัน โยมอาการโควิดหลังจาก พบว่าติดแต่ก็แปลกใจจริงๆว่าทำไมเราตรวจ ATK เนี่ยตรวจเอง ทำไมไม่เจอเลยโยม งงมากเลยนะ ทำไมไม่เจอ ตรวจ3 วันครั้ง3 วันครั้ง ขึ้นขีดเดียวตลอด แล้วก็ไม่ได้ <coughs> แยงจมูกแบบตื้นๆเลยนะ ไม่ได้แยงตื้นๆนะแยงเข้าไปลึกจนเนี่ยจนรู้สึกไปกระเดียมถึงติ่งหูตรงนี้เลยอะนะ ไม้ยาวๆที่เขาแบบมีขีดให้อาตมาก็เกินขีดเข้าไปอีกหน่อยแบบประมาณว่าให้ชัวร์ๆหน่อยให้ลึกๆหน่อย นะแล้วก็น้ำลายก็ ขากออกมา ให้น้ำลายแบบออกมาจากลึกๆหน่อย แล้วก็ผสมกับ ในจมูก ก็ขึ้นขีดเดียว เนี่ยพูดไปหน่อยเดียวก็เหนื่อยแล้ว แต่หมอบอกว่าไม่เป็นไรครับท่านเดี๋ยวแป๊บเดียวหายไม่เกิน3 วัน เดี๋ยว3 วันก็ดี งั้นโยมก็ไม่ต้องเป็นห่วงเนาะ อาตมาก็ สบายดีไม่ได้เป็นอะไรมากนะก็โควิด หมอบอกว่าเป็นกันทุกคนเดี๋ยวได้เป็นกันหมด เรื่องการสร้างเมรุของที่วัดนะโยมก็ไปเปิดบัญชีเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้พร้อมแล้วบัญชีพร้อม คณะกรรมการก็มีนายกอบต.นะมี อดีตผู้ใหญ่บ้านที่ เป็นคนริเริ่มในการสร้างนะโยมผู้ใหญ่ก็ คงจะออกเองประมาณเยอะอยู่ นะแล้วก็ <coughs> นะเราก็ต้องการอีกสักหน่อยหนึ่งเดี๋ยวเราก็ช่วยกันนะโยมเนาะเดี๋ยวพร้อมเมื่อไหร่ นะเมนนี้ก็ไม่เป็นไม่แน่นะ เมนนี้ก็ไม่แน่อาตมาอาจจะได้ใช้ องค์แรก <laughs> ไม่แน่โยมคนมันจะตายก็ นะเขาบอกแหมเป็นโควิดถึงตายเป็นโควิดถึงตายเชียวเหรอ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเห็นก็เขาก็เสียชีวิตกันค่อนข้างเยอะเพราะอาตมาก็ นะเหมือนมีวัคซีนอยู่แค่เข็มเดียวด้วย มีวัคซีนเพราะว่าไปฉีดแอสตราเซเนกามาเข็มหนึ่งก็ นานแล้ว ฉีดมานะฉีดมาแล้วก็ห่างไปตั้ง7 เดือน แล้วจึงมาฉีด โมเดอร์นาอีกเข็มหนึ่ง มันห่างเกินไปห่างเยอะไป ซึ่งตอนนั้นมันไม่มีจังหวะที่จะฉีดเพราะว่าฉีดแล้วมันก็จะ ป่วยไปประมาณ3 วัน 4 วัน ประมาณ 3-4 วันที่ต้องป่วย นะก็เลยหาจังหวะที่จะแบบว่างสัก4 วัน 3 วันเนี่ยไม่ได้เลย ก็เลย ดึงยาวมา จนมาได้โมเดอร์นาเข็มหนึ่งเมื่อ28 ธันวานี้ ฉะนั้นนะก็ไม่ต้องห่วงมากมาย ก็ขอให้ ได้ทำหน้าที่ของเรากันต่อไปนะโควิดหมอบอกได้ติดกันทุกคนนะจะช้าจะเร็วใครเป็นรุ่นพี่ ก็ขอแสดงความดีใจด้วยอาตมาก็ถือว่าเป็นรุ่นน้อง นะที่เพิ่งจะติด แต่ก็ยังนึกอยู่ว่าเราไปติดมาจากไหน ติดมาจากไหนก็พยายามระวังเหลือเกินนะ แต่เขาว่ามันก็มีโอกาสที่จะพลาดได้ มีโอกาสที่จะพลาด ทุกคนมีโอกาสพลาดได้เพียงแค่ ช่วงเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง นะช่วงเวลาแป๊บเดียวเท่านั้นเองเดี๋ยวมันก็จะ มีโอกาสติดได้ <coughs> โยมตั้งใจเนาะเดี๋ยวสวดมนต์กันหน่อย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติสวากขาโตภะคะวตาธัมโมสันทิฏฐิโกอาการิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสติ โยมแค่นี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมีโอกาสก็คงได้ <coughs> ฟังธรรมกันแบบยาวๆช่วงนี้ก็เหลือแค่พักผ่อน ฉันยาฟาวิพิลาเวียให้หมอจัดมาให้ เมื่อคืนไป9เม็ดละแล้วเดี๋ยววันนี้10 โมงเช้า เมื่อคืนก็ฉันไป4 ทุ่มนะหมอก็บอกให้ครบ12 ชั่วโมง แล้วก็อีก9เม็ดนะพอครบ9เม็ดแล้วทีนี้ก็จะมีอีกอย่างละ4เม็ดเนี่ย6 โมงเย็น6 โมงเช้า6 โมงเย็น6 โมงเช้าอย่างละ4เม็ดจนครบคอร์สที่หมอจัดมาให้ นะก็อนุโมทนา แต่ว่ามีอยู่นิดนึง นะไปโรงพยาบาลแล้วก็ ไปถึงอาตมาก็เล่าตามอาการนะเจ้าหน้าที่ก็ถามเป็นอะไรมา ก็บอกว่ามันจุกกลางอกจุกกลางอกหายใจไม่ออก นะแล้วก็ เจ็บคอมากๆมา3 วันแล้วเราก็เล่าตามอาการที่เราเป็นอยู่นะ แล้วก็บอกว่าก็ แยงจมูกตัวเอง3 วันครั้ง3 วันครั้ง ATK เนี่ย เราก็เล่าตามอาการ ปรากฏว่าหมอก็เดินมาแล้วหมอก็พาเข้าห้องไปตรวจ ATK แบบของหมอ ปรากฏว่าขึ้น2 ขีดติดโควิด แต่มีโยมที่ไปส่งเขาบอกเอ๊ะทำไม เจ้าหน้าที่บางคนพูดบอกว่าเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปกปิด อย่างเงี้ยปิดอาการอย่างเงี้ยปกปิด ถามว่าแล้วเราจะรู้ไหมว่าเราเป็นโควิดอ่ะ เราจะรู้ไหมเราก็พยายามระวังดีแล้วนะ แล้วที่ไปหาหมอก็คืออยากรู้ว่าติดโควิดไหมก็ถ้ารู้ว่าติดโควิดแล้วจะไปหาหมอทำไมอ่ะ ก็ถ้ารู้เองแล้วจะต้องไปหาทำไมก็นี่ไปก็อยากรู้ไง นะทีนี้โยมบอกเนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าปกปิดปกปิด <laughs> เดินพูดอยู่คำนั้นน่ะปกปิดปกปิดแล้วก็เอ๊ยยังไง เห็นโยมเขามาเล่าให้ฟังนะ โยมเขาได้ยิน นั่นก็อย่าไปว่าปกปิดอะไรเลยพยายามเปิดเผยแล้วเนี่ยอาตมาพอรู้ว่าติดปุ๊บอาตมาก็ไลฟ์สดบอกญาติโยมทันทีว่าใครอยู่ใกล้อาตมาใน รอบ 4-5 วันนี้ก็เตรียมตัวหน่อยนะดูอาการตัวเองนิดนึงปิดที่ไหนอ่ะก็เราไม่รู้มาก่อนใช่ไหม ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่แล้วก็ต้องอดทนแล้วก็ต้อง ระวังตัวเองให้มาก ตั้งความรู้สึกไว้เลยว่า ทุกคนที่มาอาจจะเป็นโควิดก็ได้ <coughs> เนี่ยก็เลยพาพระในวัดเสี่ยงไปหมดด้วยเลยก็ฉันข้าวด้วยกันในสำรับเดียวกัน เนาะ วันนี้ขอโชคดีมีความสุขความเจริญทุกท่านเทอญ